ค่ะในลำดับต่อไปจะเป็นกิจกรรมการอยู่ร่วมกันแบบสันติวิธี โดยคุณครูกัลยาผากาเกตแล้วก็เป็นกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณครูกัลยาที่ด้านหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะ รู้แหละว่าพวกเราเริ่มจะเหนื่อยแล้วเนาะหลายคนก็อยากจะอาบน้ำอยากจะพักผ่อนแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวในส่วนช่วงสุดท้ายของครูจะเป็น part สรุปแล้วค่ะเพราะว่าการที่เรามาอบรมคุณธรรมในวันนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ให้พวกเราจะได้อยู่ร่วมกันแบบสันติเพราะฉะนั้นนะคะใช้เวลาไม่นานอ่ะโอเคค่ะแต่ละคนนั่งลงได้เลยลูก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้เวลาไม่นานนะคะไหนใครอยู่ปวชบ้างยกมือ โอเค แล้วใครอยู่ปวสบ้างคะยกมือ โอเคค่ะดูจากท่ายกมือก็เริ่มจะเหนื่อยเริ่มจะเหนื่อยกันแล้วเนาะอ่ะไม่เป็นไรค่ะสำหรับในกิจกรรมของครูนะคะเป็นเรื่องของการที่เราจะอยู่ร่วมกันแบบสันติวิธี การอยู่แบบสันติวิธีเราไม่ต้องไปสนใจหรือเข้าใจความหมายมันก็ได้เอาง่ายๆให้เราเข้าใจว่าเราจะอยู่อย่างไรแบบมีความสุขในสังคมนี้ก็แล้วกันนะคะอย่างของเรามาเรียนที่นี่สังคมของเราก็ต้องเป็นสังคมวิทยาลัยเกษตรของเราเพราะฉะนั้นอยู่ยังไงให้เพื่อนไม่เกลียดหรือตัวเราเองก็ไม่เกลียดใครเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่แบบนั้นได้เราจะมีความสุขแล้วก็สามารถอยู่ได้จนจบปวชหรือต่อปวสนะคะรวมรัฐให้ อ่ะทีนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเนี่ยมันมีหลักๆอยู่2ข้อค่ะ2ข้อที่เราเห็นอยู่ก็คือการปฏิบัติตัวเองต่อผู้อื่นและก็การปฏิบัติต่อตัวเองเพราะฉะนั้นมีแค่2ข้อนี้ทีนี้ค่ะก่อนที่ครูจะไปพูดถึงว่าเราจะปฏิบัติต่อผู้อื่นเพื่ออะไรหรือปฏิบัติต่อตัวเองยังไงนะคะ ลองมองที่จอตอนนี้ ครูมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้กับพวกเราฟังก่อนนะคะเป็นเรื่อง ของนักโทษคนหนึ่งค่ะ เขาโดนจับแล้วก็ทำความผิดร้ายแรง เขาจะต้องโดนประหารชีวิตนะคะแต่ว่า ในเรื่องของการประหารชีวิตอ่ะเขากำหนดว่าจะมีการทดลองเป็นครั้งแรกที่จะมีการทดลองโดย ผู้คุมนะคะได้บอกกับเขาว่า เราจะประหารคุณด้วยการกรีดแล้วก็ให้เลือดค่อยๆไหลออกจนกว่าจะเสียชีวิต ผู้คุมก็บอกกับนักโทษคนนี้นะคะพอวันรุ่งขึ้น ก็นำนักโทษเข้าไปในห้องมืด เอานักโทษไปไว้ในห้องมืด เสร็จแล้วผู้คุมก็มา วิธีการก็คือในเมื่อในห้องมันมืดทั้งหมดใช่ไหมคะ ผู้คุมใช้มีดกรีดที่ขาของนักโทษ ให้มีแผล นักโทษก็รู้สึกว่าเจ็บ เราเริ่มภาพตามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะมีเสียง เลือดค่อยๆหยด ติ๊ง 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 ออกจากร่างกายทีละนิดทีละน้อย พอเช้าวันต่อมา ให้ทายว่านักโทษเสียชีวิตหรือว่ายังอยู่ ใครว่านักโทษเสียชีวิตยกมือ ยกอยู่3คน ใครว่านักโทษยังมีชีวิตยกมือ โอเคค่ะ ครูจะเฉลยให้ฟัง คนที่ตอบว่านักโทษเสียชีวิตตอบได้ถูกต้อง มีเย่ด้วยแหมชอบการแข่งขันใช่ไหมคะ นักโทษคนนั้นเสียชีวิตค่ะ ในวันรุ่งเช้าต่อมาเสียชีวิต เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคะ การทดลองครั้งนี้ สิ่งที่เขากรีดที่ขาของนักโทษคนนั้น ไม่ใช่มีด แค่เป็นเหมือนไม้บรรทัดที่มีลักษณะคมๆ แล้วก็ค่อยๆกรีดให้นักโทษรู้สึกเจ็บ เพราะห้องนั้นมันเป็นห้องอะไรบอกไปแล้วเป็นห้องอะไรคะ ห้องมืด นักโทษรู้สึกว่าที่ขาเจ็บ ส่วนเสียงที่หยดติ้งติ้งอ่ะ เขาเอาสายน้ำเกลือ มาห้อยไว้ข้างๆ แล้วก็เปิดให้น้ำเกลือหยดลงพื้น น้ำเกลือค่อยๆหยดลงพื้น แต่สิ่งที่นักโทษได้ฟังตอนแรกคืออะไร คืออะไรคะ คุณจะต้องโดนกรีด แล้วเลือดคุณจะค่อยๆหยดจนหมดตัว นักโทษนอนฟังเสียงน้ำเกลือทั้งคืน จนตรอมใจตาย สรุปว่าคนที่ตอบว่าตาย ตอบได้ถูกต้อง แต่ไม่ได้ตายเพราะเสียเลือด ตายเพราะตรอมใจค่ะ เพราะจิตของเขา ได้ปลูกฝังเอาไว้แล้วว่าเขาจะต้องโดนกรีดจนตาย อันนี้เรื่องที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ อ๋อครูจะบังพวกเราใช่ไหม <laughs> เรื่องที่สอง เดี๋ยวตัวหนังสือมันเคลื่อนนะคะจอมันไม่ได้เห็น เรื่องที่สองสมัยสงครามโลก ก็จะมีทหารเนาะ ออกไปสู้รบกับสงคราม สมัยนั้นก็จะมีคนบาดเจ็บเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าเป็นสงครามใช่ไหมคะ ทีนี้พอมีการบาดเจ็บก็จะต้องมีการรักษา ทุกคนก็จะต้องมาที่ศูนย์พักพิง มาตรงที่เขามีพยาบาลคุณหมอรักษา แต่ว่ารู้ไหมคะว่าพอมาที่ศูนย์พักพิงหรือมารักษาแล้วอะ ทหารบาดเจ็บเยอะมาก สิ่งที่เขาจะช่วยเยียวยานักโทษได้นั่นก็คือมอร์ฟีน การที่เราใช้มอร์ฟีนมันจะทำให้ทหารไม่เจ็บ และจะสามารถผ่าตัดเอากระสุนออกได้ ผ่าตัดเอาสิ่งที่แบบว่าไปสู้รบมาเนี่ย คือจะใช้การรักษาได้โดยที่เขาไม่เจ็บ แต่อีกแล้วนะคะ ปรากฏว่ามอร์ฟีนไม่พอค่ะ มอร์ฟีนไม่เพียงพอกับทหารทุกคน พยาบาลใช้วิธีการ ฉีดน้ำเปล่า เข้าไปในตัวทหารที่เขาจะรักษา กลุ่มหนึ่งอาจจะได้มอร์ฟีนจริงๆ กลุ่มหนึ่งจะได้แค่น้ำเปล่า แต่ว่าทหารทั้งกลุ่มที่ได้มอร์ฟีนและกลุ่มที่ได้น้ำเปล่า มีผลออกมาว่า ความเจ็บปวดเท่ากัน คือฝั่งที่ได้น้ำเปล่าก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดจากการผ่าตัด เพราะ พยาบาลบอกว่าสิ่งที่ฉีดเข้าไป คืออะไรคะ คือมอร์ฟีน จิตเขาเชื่อไปแล้วว่าเขาได้รับสิ่งที่จะคลายความเจ็บปวด เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่เจ็บปวดแล้ว เขาได้ยาแล้วนะคะ อันนี้เป็นการทดลองของดร.โจ ดิสเพนซาเราสามารถไปดูได้ไปดูเพิ่มเติมได้ เพราะวันนี้คงมีเวลาไม่มาก อ่ะทีนี้นะคะ เราเห็นหรือยังว่าจิตของคนเราน่ากลัวไหม จิตน่ากลัวมาก พระอาจารย์บอกพวกเราเมื่อเช้าว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเราสั่งอะไร ใจหรือว่ากายของเรามันจะทำตามนะคะ เพราะฉะนั้นที่พระอาจารย์พยายามบอกแต่ว่า พระอาจารย์ท่านเป็นพระ ท่านเลยสอนโดยใช้ภาษาธรรมะ มันก็เลยเป็นหลักธรรมะ แต่พวกเราเป็นวัยรุ่น แม้แต่ครูเองนะครูก็เป็นวัยรุ่น เพราะฉะนั้นเวลาใช้ภาษาธรรมะเราจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์ต้องการจะสื่อ ครูถึงได้บอกว่าวันนี้ที่ครูมาอยู่ part สุดท้ายอะครูจะเป็น part สรุปให้พวกเราจะได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นในเมื่อจิตของเรามันสำคัญมาก เราเองยังเป็นวัยรุ่น มีเวลามากมายที่จะ train จิตฝึกจิตของเรา นี่คือบทที่สรุปนะคะ ก็คือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ทีนี้ เราเองเป็นวัยรุ่นแน่นอนเรียนจบไป บางคนมีเป้าหมาย บางคนอยากมีงานทำบางคนอยากประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะไปสอบเป็นข้าราชการ บางคนอยากมีฟาร์มเป็นของตัวเอง หลายคนมีความฝัน จริงๆถ้ามีเวลาคงจะให้เราเขียนเป้าหมายและความฝัน แต่ part นั้นตัดออกไปแล้ว ไม่เป็นไรอ่ะ ทีนี้ เรามาดูค่ะ ว่าแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ อยากประสบความสำเร็จ เหมือนกัน อยากจะเป็นคนหนึ่งเรียนจบไปไปสอบเป็นข้าราชการได้เลย อยากจะเป็นคนหนึ่งไปหาเงินง่ายๆแล้วก็รวย อยากจะเป็นคนหนึ่งครอบครัวมีความสุข อยากเป็นคนหนึ่งที่สุขภาพแข็งแรง สิ่งที่เราต้องทำควบคุมจิตค่ะ จิตที่เราจะควบคุมได้ง่ายที่สุด นั่นคือสมอง สมองของเราจำไว้นะคะ แบ่งออกเป็น3ส่วน 3ส่วนเราจำง่ายๆครูไม่ใช่ครูที่สอนเกี่ยวกับเรื่องสมอง เพราะฉะนั้นครูจะอธิบายได้ไม่เหมือนครูวิทยาศาสตร์หรือครูด้านสมองนะ ครูขอพูดสั้นๆให้เราเข้าใจง่ายๆ สมองแบ่งออกเป็น3ส่วน 1 จิตอะไรคะ จิตสำนึก 2 จิตสนามจิต และก็ 3 จิตใต้สำนึก จิตสำนึกคือสิ่งที่เรารับมาแต่ละวัน รูปรสกลิ่นเสียง อะไรบ้างที่เราได้ยิน อะไรบ้างที่เรากินเข้าไป อะไรบ้างที่เราได้ฟัง อะไรบ้างที่เรามองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาที่จิตสำนึก ต่อไปค่ะ สนามจิต ภาษาอังกฤษเรียกว่า field mind สนามจิตมีหน้าที่อย่างเดียว ถ้าเราจะมองข้ามให้ออกหรือเข้าใจง่าย เหมือนไปรษณีย์ เวลาที่เราจะส่งของไปที่เคอรี่ ส่งของไปที่แฟลตที่อะไรก็แล้วแต่ สนามจิตมีหน้าที่แค่ประทับตาตึ้ง อันนี้ไปให้นายกอ ตึ้ง อันนี้ไปบ้านนายขอ ตึ้ง อันนี้ไปบ้านครูเก๋ ตึ้ง อันนี้ไปบ้านครูพยาว แค่นั้น มีหน้าที่รับเข้ามาแล้วส่งต่อแค่นั้น ไม่ได้คิด ไม่วิเคราะห์ ไม่แยกแยะ ไม่บอกว่าอันนั้นดีหรือไม่ดี ส่งทันที นะคะ หน้าที่ของสนามจิตนะ field mind ปิดท้าย จิตใต้สำนึก ตัวนี้แหละ ที่เราถ้าควบคุมได้นะ สุดยอด เราจะกลายเป็นคนสุดยอด เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ย จะเป็นตัวควบคุมทุกสิ่งอย่างเลย จิตใต้สำนึกของเรา จิตสำนึกอะยังทำงานแค่ตอนนี้นะ เวลาครูบอกครูพูดอะไรเราได้ยินได้ฟังที่ครูพูดตอนนี้ จิตสำนึกกำลังทำงานอยู่ตอนนี้ แต่พอเรากลับไปกินข้าว เราไปอาบน้ำ เราฟังพระอาจารย์แล้วเราไปนอน จิตใต้สำนึกของเราออกมาทำงานตอนนั้นค่ะ จิตใต้สำนึกของเราไม่เคยหลับ จิตใต้สำนึกของเราทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทดสอบไหมทดสอบดู ให้พวกเราฟังครูแล้วลองทำตามนะคะ ลองฟังครูยกมือขวาขึ้น โอเค ยกแบบกระฉับกระเฉงนิดนึงลูก ยกมือซ้ายขึ้น โอเค ยกมือขวาขึ้นอีกที ทำมือเป็นวงกลม ทำมือเป็นวงกลมแบบนี้ ทำมือเป็นวงกลมนะคะเสร็จแล้วพอทำเป็นวงกลมแล้ว เอามือมาไว้ที่คาง เอามือมาไว้ที่คาง เห็นไหม เอามือลง ครู บอกว่าเอามือไว้ที่ไหน ที่คาง แต่ทุกคนเอามือไว้ตรงไหน แก้ม เพราะจิตใต้สำนึกของเรา มันแค่มองแล้วมันรับรู้ว่าครูเก๋กำลังยกมือ และครูเก๋เอามือไว้ที่แก้ม เราก็เลยทำตาม นี่แหละค่ะ เขาก็เลยบอกกับพวกเราว่า สื่อที่เราดู โทรศัพท์แต่ละวันดูเรื่องอะไรบ้าง คุยกันกับเพื่อนคุยเรื่องอะไร นินทาชาวบ้านไหม คุยเรื่องไม่ดีหรือเปล่า พูดเรื่องอะไรที่แย่ๆกับตัวเองไหม เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าสิ ช่วงบ่ายที่มีกิจกรรมหนึ่งที่เขาบอกว่า ใครคิดว่าตัวเองหล่อตัวเองเก่งตัวเองน่ารัก ไปอยู่หมายเลข5ใครคิดว่าตัวเองไม่หล่อไม่เก่ง หรือคิดว่าตัวเองดูไม่ดี ไปอยู่เลข1 2 3ตามลำดับ เลข1เยอะมาก เลข1เพียบเลย ไม่เป็นไร ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เลือกไปอยู่เลข1เพราะเรายังไม่รู้ว่าจิตใต้สำนึกทำงานยังไง คราวนี้เรารู้แล้ว บอกตัวเองไปเลยค่ะ ฉันเก่ง ฉันยอดเยี่ยม ฉันทำได้ ฉันหน้าตาดี ฉันมั่นใจในตัวเอง ใหม่ๆมันจะเขินนิดนึง แต่ไม่มีใครรู้กับเราหรอก จิตใต้สำนึกเวลาเราฝึกอะเราฝึกกันในห้องนอน ตื่นเช้ามาคุยกับกระจก ตื่นเช้ามาบอกกับตัวเอง เรื่องแบบนี้ฝึกได้นะคะอ่ะต่อไป เมื่อเรารู้แล้วครูจะสรุปให้2ข้อสุดท้ายที่บอกไปใช่ไหม คือต้องปฏิบัติดีต่อตนเองและปฏิบัติดีต่อผู้อื่น เพราะฉะนั้น2ข้อนี้ถ้าทำได้อยู่ได้แบบสันติวิธีไม่เอายากนะคะ คิดดีพูดดีทำดี เห็นไหมคิดดีก็คิดกับตัวเองคิดให้มันดีๆพูดดีพูดถึงคนอื่นพูดให้ดีๆ1วันมี24ชั่วโมงอะถ้าเอาเวลานั้นไปพูดเรื่องชาวบ้านเอาเวลาที่ไหนมาพูดเรื่องตัวเองคะ ไม่มี เวลาหนึ่ง24ชั่วโมงครูยังรู้สึกว่าน้อยเลยเพราะแต่ละวันกว่าเราจะทำอะไรแต่ละอย่างคิดเรื่องงานคิดเรื่องอาบน้ำกินข้าวคิดแต่เรื่องตัวเองก็หมดเวลาแล้ว เนาะตอนนี้เรายังทำไม่ได้ไม่เป็นไรเรายังเด็กอยู่หรือเรายังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวไปฝึกเนาะ ต่อไปค่ะการปฏิบัติต่อผู้อื่น เป็นผู้ฟังที่ดี รู้ไหมว่าคนที่พูดเก่งทำไมเขาพูดเก่ง คิดว่าเขาพูดเก่งเพราะเขาพูดเก่งหรือว่าเพราะเขาพูดมาก ไม่ใช่ คนพูดเก่งที่แท้จริงคือคนฟังเก่ง ถ้าลูกฟังลูกจะเข้าใจว่าลูกจะเอาอะไรมาพูด ลูกฟังลูกจะรู้ว่าลูกจะพูดอะไรที่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นคนพูดเก่งคือคนฟังเก่งข้อที่สองค่ะอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามตอนนี้เราเป็นรุ่นน้องเคารพรุ่นพี่เราเป็นนักเรียนเคารพคุณครูนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้เป็นนิสัยคนไทยที่มีอยู่แล้วซึ่งนักเรียนวิทยาลัยเกษตร ไม่ห่วงเลยน่ารักทุกคนข้อนี้ทำได้ทุกคนนะคะ และปิดท้าย ชมฝึกชมผู้อื่นอย่างจริงใจ ไม่ได้ชมแบบไม่จริงใจนะลูกเวลาเจอหน้าใครไม่ต้องให้เขารู้ก็ได้ ลองดูนะสมมติว่าเจอเพื่อนจะเริ่มหลังจากนี้เลยก็ได้หรือว่าพรุ่งนี้ก็ได้หรือเมื่อไหร่ก็ได้เวลาเจอเพื่อนมองหน้าเขาแล้วคิดว่าคนนี้มีอะไรดีบ้าง อย่ามองข้อเสีย จิตใต้สำนึกทำงานตลอดเวลานะ คนนี้พูดเก่งจัง คนนี้สวยว่ะ คนนี้น่ารักคนนี้เวลาเราขอความช่วยเหลือทีไรช่วยเราทุกทีคนนี้รักหมาคนนี้รักแมวคนนี้ใจดีได้หมด ให้มองแต่ข้อดี โอเคนะ เห็นไหมคะบอกแล้วถ้าเราสามารถทำพวกนี้ได้เราจะสามารถอยู่ในโลกนี้ได้แบบสันติวิธี ครูพยายามกระชับเนื้อหาที่สุดแล้วท้ายที่สุดนี้ฝากนิดเดียวค่ะนิดเดียวสุดท้ายและท้ายสุด เราถ้าครูให้เรานึกถึงสีขาวนึกถึงอะไรบ้าง สีขาวอ่ะให้เวลานึกถึงสีขาวครูจะถาม สีขาวค่ะสีขาวอะไรครับ กระดาษ A4 สีขาวค่ะลูกสาวสีขาว ความบริสุทธิ์สีขาวครับ ปลั๊กไฟมองไปเห็นสีขาวพอดีสีขาวค่ะลูกสาว เสื้อวันนี้ใส่สีขาวมาเอาหนุ่มๆฝั่งนี้มากดีกว่าสีขาวนึกถึงอะไรลูก สีขาวนึกถึงอะไร อะไรก็ได้สีขาวที่ลูกนึกถึงอ๋อหนูใส่เสื้อสีขาวอีกสักหนึ่งคนสีขาวนึกถึงอะไรลูกสาว นึกถึงไข่ไข่ เมื่อกี้ถามถึงสีขาวแล้วตอบได้หมดเลยเสื้อก็ขาวกางเกงก็ขาวปลั๊กไฟก็ขาวหลอดไฟก็ขาวถูกไหมถูกเปลี่ยนใหม่ ถ้าครูตาบอด ตอนนี้ครูเก๋ตาบอด ถ้าลูกบอกว่า สีขาวคือเสื้อ ครูจะรู้ไหมว่าเสื้อสีขาว ไม่รู้ หลอดไฟครูจะรู้ไหมหลอดไฟสีขาว ไม่รู้ นี่แหละ ครูจะสรุปว่าทำไมเราถึงต้องมาเข้าค่ายธรรมะ ทำไมเราต้องถึงปลูกฝังจิตใต้สำนึก ทำไมเราต้องเป็นคนดี เพราะสีขาวแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถอธิบายว่าคุณทำดีแล้วคุณจะได้ดี เราไม่สามารถบอกเลยว่าเราจิตใต้สำนึกทำงานได้จริงไหม เพราะเราไม่สามารถอธิบายสีขาวให้คนตาบอดเข้าใจได้ โอเคนะคะถึงเวลาวันหนึ่งถ้าเราได้ใช้เรื่องนี้เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นความจริง วันนี้ครูคงฝากเอาไว้เท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังสวัสดีค่ะ
ดิฉันเองขอตัวแทนนักเรียนนักศึกษาขอขอบพระคุณคุณครูกัลย ยาผากาเกตที่มาให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาของเราทุกคนค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะปล่อยให้พวกเราไป อาบน้ำทำอ๋อ สักครู่นะคะ